นะคะ สมมติว่ามีสะใภ้ไทยคนหนึ่งส่ง CV ไปประมาณ 50 ที่100ที่ แต่ไม่มีใครสัมภาษณ์เลยค่ะ ตัวอย่างความเชื่อแบบ hopelessness ค่ะ หรือว่าความสิ้นหวังเนี่ย เขาจะพูดว่าเห็นไหมฉันมันโง่อะฉันไม่มีวันได้งานที่นี่หรอก ภาษาฝรั่งเศสฉันก็แย่ขนาดนี้ ฉันจะได้งานที่นี่ได้ยังไง ไม่มีวันที่จะได้มันแน่นอนอ่ะเรามาดูตัวอย่างการโต้เถียง 3 รูปแบบจากดรมาร์ตินเซลิกแมน ตัวอย่างที่ 1 ค่ะ เป็นการหาหลักฐานมาหักล้าง เดี๋ยวนะ เมื่อกี้ฉันว่าฉันโง่อะจริงเหรอ ฉันก็เคยประสบความสำเร็จมากที่เมืองไทยนะ ฉันเคยอยู่ในตำแหน่งดีๆ ฉันเคยเรียนได้เกียรตินิยมอะตัวตนที่เจนพูดไปนะคะ ไม่ว่ามันจะเป็นอดีตไปแล้ว แต่จริงๆ คุณสมบัติที่คุณได้จากการที่คุณเคยเรียนเก่งมากๆ หรือทำงานอะไรสำเร็จมา คุณสมบัติที่คุณเรียนรู้มาจากสิ่งเหล่านั้นอะมันจะยังอยู่กับคุณเหมือนเดิมค่ะ ตัวอย่างการโต้เถียงที่ 2 ค่ะ คือการหาคำอธิบายอื่นๆ หมายถึงเราหาปัจจัยอื่นที่เป็นเหตุให้เราไม่ได้มันมาค่ะ โดยที่เราจะต้องไม่โทษตัวเอง อย่างเช่นว่าที่เขาไม่เรียกเราไปสัมภาษณ์ไม่น่าจะเกี่ยวกับว่าฉันโง่นะ แต่มันแค่เป็นเพราะ CV ของฉันมันผิดหรือเปล่า หรือเศรษฐกิจช่วงนี้มันไม่ดีจริง ๆ หรือว่าฉันยังไม่มีconnection กันแน่ นี่คือตัวอย่างที่เราพยายามเสาะหาปัจจัยอื่น ๆ ที่มันมีผลทำให้เราไม่ได้สิ่งที่เราปรารถนามา ตัวอย่างการโต้แย้งอย่างที่ 3 ค่ะ ให้ถามคำถามว่ามันถาวรจริงหรือเปล่า ประโยคถาวรที่คนเราชอบพูดนะคะ คือ ไม่มีทาง ไม่มีวัน ไม่มีวันเป็นไปได้แน่นอนนะคะ อันนี้คือเป็นประโยคถาวร เราย้อนกลับมาถามมันอีกทีค่ะว่ามันจริงเหรอ มันไม่จริงค่ะ ถ้าสมมติว่าฉันแก้ไข CV ของฉันใหม่ หรือไปหาภาษาเรียนมาเพิ่มให้มันเก่งขึ้น มันอาจจะต้องใช้เวลา แต่มันจะไม่ใช่คำว่าไม่มีวันเป็นไปได้ ลองกลับไปใช้ทฤษฎีนี้ดูนะคะ เมื่อเราโต้แย้งความเชื่อเชิงลบได้สำเร็จแล้ว เราจะรู้สึกมีหวัง มีพลังใหม่ขึ้นมาค่ะ โอเค ฉันจะหยุดส่ง CV มั่วๆละ ฉันจะกลับไปศึกษาวิธีการเขียน CV ที่แบบฝรั่งเศสที่ถูกต้อง นั่นคือการเน้นการกระทำใหม่ที่หาวิธีการใหม่ที่ดีกว่าเดิมจำเรื่องของโทมัสอัลวาเอดิสันผู้ที่ผลิตหลอดไฟให้เราใช้จนถึงปัจจุบันนี้ได้ไหมคะ ทราบไหมคะว่ากว่าจะได้หลอดไฟอันนี้เขาทำการทดลองไม่ต่ำกว่า 10,000 ครั้ง และใน 10,000 ครั้งแรกเนี่ยแน่นอนว่าผลลัพธ์คือล้มเหลวค่ะ แต่สิ่งที่เขาพูดคือเขาปฏิเสธว่าเขาไม่ได้ล้มเหลว แต่เขาแค่พบว่า 10,000 วิธีที่เขาลองเนี่ยมันใช้ไม่ได้ผลเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นเขาปฏิเสธค่ะว่าไม่ใช่ตัวเขาที่ล้มเหลวนะ แต่มันคือขั้นตอนในการทดลองที่มันใช้ไม่ได้ผล เขาก็แค่ลุกขึ้นมาใหม่และทำการทดลองครั้งถัดๆไปค่ะ ก็หวังว่า